สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรหลักสิบล่างกับสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของเช้าวันนี้นะคะ อาจารย์เอาหลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่างแบบสี่หลักมาฝากนะคะ ซึ่งเป็นสูตรเก่าทั้งคู่เลย หวังว่าท่านผู้ชมคงจะจำได้นะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้ อาจารย์จะให้ชมที่หลักสิบล่างก่อนนะคะ เป็น สูตรหลักสิบล่างเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้นะคะ ก็มีหลักพันบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหลักสิบครั้งที่สี่แล้วก็บวกสี่คงที่มีค่าเท่ากับ x บวกสองบวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งนะจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะจะใช้แบบเท่าๆกันนะคะ หลักสิบเราก็จะเอาแบบสี่หลักนะคะ ส่วนหลักหน่วยเราก็จะใช้สี่หลักเช่นกันนะจะ หลักสิบนี้อาจารย์ทำให้ดูตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์นะคะเก้าศูนย์มาเลยนะไล่มาเรื่อยนะคะ จะเข้าทุกงวดเดี๋ยวเรายกสูตรนี้นะคะมาสรุปในสมุดที่เราจะลงงานในงวดของเดือนเมษายนนะคะ อันนี้เป็นสมุดเก็บสูตรนะคะ อาจารย์ขอ สงวนสิทธิ์ไม่เขียนอะไรในนี้นะคะ เอาไว้ทำสูตรให้ท่านผู้ชมได้ เอาไว้คิดสูตรต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ อันมีเข้ามีหลุดนะคะ สูตรนะ สำหรับงวดนี้นะคะ เราก็จะได้ป่าที่ แปดศูนย์หนึ่งสองนะคะ แปดศูนย์หนึ่งสอง เดี๋ยวลองมาถอดสูตรดูก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเอาเศษกระดาษก่อนนะคะ อาจารย์หาเศษกระดาษ เราจะใช้หลัก หลักพันนะคะ หลักพัน หลักพันในที่นี้เรามาดูก่อนนะคะ หลักพันก็คือ คือเลขเจ็ดนะคะ หลักพัน เลขเจ็ด นะคะ เลขเจ็ดตรงนี้ อาจารย์นะคะ เอาหลักพัน บวกด้วยสิบครั้งที่หนึ่งนะคะ สิบครั้งที่หนึ่งก็คือ เลขสี่ หน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้านะดูเลขเก้าตรงนี้ เอามาตั้งบวกนะแล้วก็หน่วยครั้งที่หนึ่งจะบวกกันถึงสองครั้งก็ใส่เลขเก้าไปสองตัวกับสิบครั้งที่สาม แล้วก็หน่วยครั้งที่สามก็คือแปดกับเก้านะคะแปดกับเก้า สิบครั้งที่สามก็แปดหน่วยครั้งที่สามก็คือเก้าทีนี้ก็สิบครั้งที่สี่ สิบครั้งที่สี่ตรงเลขแปดนะคะแล้วก็บวกกับสี่คงที่ก็คือเลขแปดตัวหนึ่งแล้วก็เลขสี่ที่เป็นสี่คงที่ อ่ะมีแค่นี้นะคะอาจารย์เช็คก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะแปดตัวถูกต้อง เจ็ดกับสี่บวกกันเป็นสิบเอ็ดเอาหนึ่งบวกกับเก้าเป็นสิบหมดไปนะคะเอาเก้ากับแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดกับเก้าก็เป็นสิบหก หกกับแปดก็เป็นสิบสี่ สี่บวกสี่ก็เป็นแปดนะคะได้แปด อ่ะตัวแรกนะคะได้เป็นแปด เราตัวที่สองเราก็จะบวกด้วยสองคงที่แปดบวกสองก็เป็นสิบนะคะแล้วก็เอาศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง เราจะได้หลักสิบล่างที่แปด ศูนย์หนึ่งสองนะเราจะมีแปดศูนย์หนึ่งสองนี่ตรงที่อาจารย์ mark mark ไป เดี๋ยวอาจารย์ mark ไว้ตรงนี้นะคะตรง ตรงนี้อาจารย์ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะอาจารย์จะ mark ตรงอ่าแปดศูนย์หนึ่งสองนี่ มีทั้งหมด เอ่อสามครั้งนะคะที่เคยมาครั้งแรกก็จะมาที่เลขแปดนะคะเห็นไหม ครั้งที่สองนี่ค่ะแปดศูนย์หนึ่งสองในงวดที่หกนี่ก็จะมาที่เลขแปดอีกนะ แล้วก็ครั้งที่เจ็ดก็แปดศูนย์หนึ่งสองก็มาที่เลขแปดอีกนะคะแล้วก็ครั้งนี้นะคะที่เราจะใช้จริงนี่ก็แปดศูนย์หนึ่งสองอีกนะคะจะมาเป็นเลขแปดต่อไปไหมนะคะลองดูก่อนถ้าแปดไม่มาก็จะเป็นเลขไหนคะที่มันจะมีมาได้ในหลักสิบนะคะก็ถ้าอาจารย์จะถ้าชอบก็จะมีเลขแปดตัวหนึ่งนะคะแล้วก็เลขหนึ่งกับเลขสองนี่นะคะ แต่ให้ดูสถิติเก่านะคะจะมาแปดถึงสามงวด ทั้งสามงวดเลยนะคะที่ได้เลขแปด ทีนี้มาดูที่หลักหน่วยบ้างนะคะหลักหน่วย หลักหน่วยล่างนะ เราก็มาดูตรงนี้เลยค่ะอาจารย์จะไม่สอนสูตรนะคะเพราะอาจารย์เคยสอนมาแล้วสูตรนี้ใช้มาเป็นระยะยาวนานมากๆเลยนะคะ มาทั้งหมดยี่ยี่สิบเก้างวดแล้วนะคะ ยี่สิบเก้างวดแล้วตั้งแต่งวดที่ออกเก้าเจ็ดยาวมาเลยนะคะ เป็นสูตรเก่านะคะ เมื่องวดที่แล้วอาจารย์ก็วางให้ชมนะคะสำหรับสูตรนี้ไม่ถึงสามศูนย์นี่ก็ยังเข้าดีอยู่ดูสีส้มๆที่เป็นแนวทางที่เป็นหลักหน่วยนะคะเข้าทุกงวดเลยจนกระทั่งมา ถึงงวดที่ ยี่สิบหกนี่นะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะคะงวดที่แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่นี่มาสองตัวเลยนะคะงวดที่ยี่สิบเจ็ดก็มาสองตัวเหมือนกันนะคะตรงนี้ศูนย์กับเจ็ดที่อาจารย์ชี้ให้ดูนะคะเมื่องวดที่แล้วสำหรับงวดนี้ก็ศูนย์ สามนะคะมันจะมาในมุมทะแยงนะคะสำหรับงวดนี้ตัวนี้จะมาต่อไปไหมนะคะจะเป็นคู่นี้หรือเปล่านะคะมันมานี่สองตัวมีอยู่แค่สี่ตัวนะคะศูนย์ เจ็ดนะคะศูนย์ สามนี่นะคะสำหรับงวดนี้ก็เป็นงวดที่ยี่สิบเก้าแล้วนะคะเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งนะคะอาจารย์ยกตรงนี้มานะคะนี้สมุดเก็บสูตรนะคะเอาเอาเก็บไปก่อนนะคะเอาอาจารย์ก็ลอกมาให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือ ตรงนี้ทำเปื้อนได้นะคะเพราะว่าเป็นสมุดที่เราลงงานของเดือนเมษายนนะคะเนี่ยดูทางหวยนะคะจะมาตามนี้หรือเปล่าคะนะตรงนี้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นเลขนี้ไหมนะคะ หรือเลขที่สวยๆนะคะของหลักหน่วยนี้อาจารย์ก็จะชอบนะคะมีเลขเจ็ดนะคะเลขแปดนี่นะคะแล้วก็เลขหนึ่งตัวนี้นะ สำหรับหลักสิบนะอาจารย์ตรงนี้วงกลมเล่นได้นะคะเพราะว่าเออเราเราทำเลอะได้นะคะก็มีเลขแปดนะคะที่อาจารย์จะชอบนะคะแล้วก็เป็นเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขสองอย่างนี้นะคะ ตามนี้นะ ชอบชอบอาจารย์งวดนี้จะไม่ค่อยชอบเลขศูนย์เท่าไหร่นะคะไม่แน่อาจจะมาอีกนะมาสองศูนย์เลยนะคะศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สามจะศูนย์อะไรอีกหรือเปล่านะคะทีนี้ถ้าเกิดว่า กรณีนะคะ สูตรหลัก หลักสิบนี่มันยังระยะสั้นอยู่นะคะส่วนหลักหน่วยก็มาเป็นระยะยาวนะคะอันนี้หลักระยะยาว ถึง ยี่สิบเก้างวดแล้วนะคะอาจารย์ทำมาให้ดูแค่สิบสี่งวดนะคะยี่สิบเก้างวดแล้วจะไปต่อ ไหมคะถ้าไปต่องวดต่อไปก็จะเป็นงวดที่สามสิบนะคะเฉพาะตรงนี้ยี่สิบเก้างวดแล้วนะยี่สิบเก้างวด นี่อาจารย์ก็ทำมาให้ชมนะคะเป็นคู่ๆเลยนะคะจะเข้ามาทั้งหมดเลยเราก็ลองเอามาถ้ากรณีสองสูตรนี้มานะคะอาจารย์ก็จับให้นะคะมันจะมีอย่างละสี่ตัวสี่ตัวก็เป็นทั้งหมดสิบหกชุด สิบหกชุดถ้าเราตัดด้วยด้วยแต้มนะคะแต้มล่างเราจะมีนะคะสี่ หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งและอีกสูตรหนึ่งก็คือสี่ หก แปดแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สามนะคะจะไม่มีที่เลขเก้าอันนั้นก็จะไม่มีที่เลขสามจะชนกันที่สี่ หก แปด ศูนย์ หนึ่งนะคะแต่ถ้าเราเอาสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่หลุดเลยแต่เป็นระยะที่ ประมาณสิบกว่างวดนะคะกับอีกอีกอีกสูตรหนึ่งจะเป็นยี่สิบกว่างวดแต่หลุดหนึ่งครั้งสูตรนั้นนะคะถ้าสูตรนี้ก็ยังไม่หลุดเลยถ้าเอาสองสูตรนี้มาจับชนกันสูตรนี้ก็จะไม่มีที่เลขเก้านะคะเลขเก้าจะไม่มี ถ้าใครชอบก็จัดได้นะคะเอาน้อยหน่อยอย่างนี้นะคะ อันนี้เรามาดูตัวเด่นระยะยาวสำหรับงวดนี้จะได้หก เจ็ดแล้วก็เก้าอาจารย์ว่าน่าจะติดต่อไปสักอีกต่อไปนะคะเพราะว่าเป็นระยะยาวมากๆอาจารย์สอนไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ อยู่ใน อี พี ที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะคะใครยังไม่ได้ชมก็ลองเข้าไปชมดูนะ เอ่อหก เจ็ด เก้านี่นะคะหก เจ็ด เก้า อาจารย์ดูก่อนนะคะ อี พี ที่ อาจารย์ว่าทุกคนก็น่าจะชมหมดเลยนะคะตรงหกเจ็ดเก้าเพราะว่ามันเป็นสูตรที่เดินดีอาจารย์วางให้ชมหลายงวดแล้วนะ ทุกคนก็ขออาจารย์มาด้วยนะคะสมัยตอนที่ช่วงแรกๆที่หวยออก ของวันที่สิบหกมีนานะคะออกเสร็จก็อาจารย์ก็จะวางให้เลยนะคะนะ เออตรงหกเจ็ดเก้า คลิปเอ่อคลิปที่สี่นะคะที่อาจารย์วางให้นะคะอยู่ในคลิปที่สี่นะในใบลงงานอาจารย์นี่คะเป็นเด่นล่างระยะยาวได้หกเจ็ดเก้านะมีหกแล้วก็มีเจ็ดแล้วก็มีเก้า มีสามตัวนี้นะ ใครจะชอบตัวไหนนะคะจะมาต่อไปไหมอะไรแบบนี้นะคะก็ลองเข้าไปชมดูนะคะ ก็มีตามนี้นะคะตอนนี้อาจารย์คืออันนี้มันเป็นแบบสี่คนละสูตรกันนะคะอันนี้เป็นแบบสี่หลักกับสี่หลักจับมาชนกัน เมื่อคลิปที่ยี่สิบสี่นะคะใน อี พี ที่ยี่สิบสี่ตรงนี้นะคะ อาจารย์เอาแบบสาม สูตรสามตัวมีทั้งหมดหลักสิบสองตัวหลักหน่วยก็มีสองสูตรหลักสิบก็มีสองสูตร เอ่อจับมาชนกันจะได้แปดเจ็ดแปดเก้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าหวังว่าคงจำกันได้นะคะเราก็ลองเอา สูตรนี้กับสูตรนี้มาดูตัวชนนะคะเออเลขหนึ่งเจ็ดก็ยังมีอยู่นะคะหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดก็มีนะคะแต่เจ็ดสองสิบสี่เป็นแต้มห้านะคะแต้มจะไม่ได้นะคะ อันนี้แต้มจะไม่ได้ แปดเก้าก็แต้มเจ็ดแต้มก็ไม่ได้แต่แต่หนึ่งเก้านี่แต้มได้นะคะแต้มได้แต้มศูนย์แต้มมีนะคะแต้มศูนย์นี่นะแต่ในนี้จะไม่มีหนึ่งเก้านะคะก็ดูนะคะว่าท่านผู้ชมจะชอบของสูตรไหนนะคะเพราะอาจารย์ก็ไม่ทราบว่าสูตรไหนมันจะมาแต่ถ้าเป็นสูตรใหม่ที่อาจารย์ลงให้วันนี้นะคะก็จะเป็นแบบสิบหกตัวนี่ เอ่อจะดูแล้วตัดด้วยแต้มก็จะมีที่หนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดนะคะที่ได้แต้มนอกนั้นก็มีแต้มอยู่บ้างนะคะแต่ตัวเลขก็ จะไม่ อย่างนี้นะคะ ตัดทีละตัวเลยก็ได้นะเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่คือแต้มห้าอย่างนี้นะคะ แปดแปดนี่คือเลขคู่คู่อาจารย์ว่างวดนี้นะถ้าไม่คี่คี่ก็อาจจะเป็นคู่คี่นะคะกรณีคู่คู่นี่ก็ ไม่น่าจะมานะคะแปดแปดกับแปดศูนย์นี่ สองงวดเลยส่วนแปดหนึ่งนี้ก็คือแต้มเก้าแต้มได้นะคะแต่ตัวเด่นระยะยาวจะไม่มีนะคะใครชอบก็ลองจัดดูนะคะเพราะว่าเด่นระยะยาวจะไม่เข้านะคะส่วนศูนย์เจ็ดนี่ก็แต้มเจ็ดนะคะแต้มเจ็ดแต้มก็จะไม่มีนะคะแต้มจะไม่มีลองเอาออกไปก่อนนะคะเพราะว่ามันตั้งสิบหกตัวมันจะเยอะนะคะศูนย์แปดเนี่ยแต้มแปดแต้มมีนะคะแต่ว่ามันเป็นคู่คู่นะคะเลขคู่คู่อาจารย์ว่าจะน่าจะเป็นคู่คี่หรือว่าคี่คี่นะคะสำหรับงวดนี้นะ ศูนย์ศูนย์นี่ก็มาค่อนข้างยากนะคะแล้วก็ศูนย์หนึ่งเช่นกันนะคะศูนย์หนึ่งกับหนึ่งศูนย์นี่ยังไม่เคยปรากฏมาอยู่ในเลขล่างเลยแต่หนึ่งหนึ่งเคยออกมานะคะอาจารย์เคยถูกนะสำหรับเลขนี้นะนานมากแล้วนะคะหลายปีมาแล้วนู้นนะ อันนี้ก็แต้มสองแต้มก็ไม่มีนะคะแล้วก็สองหนึ่งนี่ก็แต้มสามนะคะแต้มไม่ได้ถ้าใครชอบก็จัดไปนะคะอาจารย์จะเอาลองเอาตามแต้มดูนะคะเพราะแต้มก็เดินดีอยู่นะคะสองศูนย์แต้มสองนะคะก็ไม่มีนะคะสองกับแปดก็เป็นเลขคู่คู่นะคะ ไม่ไม่เอาเนี่ยก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะคะตรงนี้จะไม่ได้ตัวเด่นก็จะมีหนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดอาจารย์ก็จะชอบนะคะที่หนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดอ่าหนึ่งเจ็ดมาตรงนี้อาจจะ เติมหนึ่งหนึ่งเก้าไปอีกสักตัวหนึ่งนะคะเผื่อใครจะชอบนะเพราะสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดได้นะคะ เนี่ยประมาณนี้นะที่อาจารย์ชอบชอบอยู่ก็มีแค่สามตัวนี้เองนะคะจะมาต่อไปไหมนะคะเราดูจากเอ่อการคิดคำนวณมาหลายช่องทางนะคะหลายช่องทางถ้าชอบแล้วก็เอ่อในสูตรนี้มันเป็นแบบนี้ก็อาจจะกลับตัวไปด้วยนะคะ ถ้าเผื่อหลักสิบตรงนี้หลุดไปนะสมมุตินะคะแล้วถ้าเกิดทางของตรงนี้มาอาจจะออกเป็นอะไรหนึ่งก็ได้นะคะที่ได้แต้มนะคะนี่ค่ะตรงนี้เจ็ดเป็นหน่วยนะคะเจ็ดตัวนี้ก็เป็นหน่วยสามตัวนี้ก็เป็นหน่วยหนึ่งตัวนี้ก็อาจจะเป็นหน่วยตรงนี้ได้นะคะ พิจารณาดูหลายๆหลายๆช่องทางนะคะลองเอาหนึ่งถ้าเกิดหนึ่งตัวนี้มันจะมาที่หลักหน่วยนะคะ แล้วหลักสิบสมมติว่ามันหลุดนะคะก็ลองเอาหนึ่งตัวนี้นะคะมาจับกับแต้มก็ได้นะคะก็จะได้ตัวเด่นในการเล่นนะคะ ในที่นี้อาจารย์ก็จะทำให้ดูแบบนี้นะคะแบบมีหลักสิบด้วยนะคะอย่างสี่ตัวแบบนี้นะคะใครชอบก็จัดนะคะไม่ชอบก็มองผ่านๆไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ฝากนะคะเป็นหลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่าง เน้นที่หลักหน่วยล่างนะคะเพราะเป็นระยะยาวนะคะหลักสิบก็ไม่ทราบว่าจะไปต่อไปไหมอ่ะทั้งหลักสิบหลักหน่วยก็มีโอกาสเข้าได้แล้วก็โอกาสหลุดได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ